ต้องบอกนะหรือว่าต้องเรียนตามตรงว่าอาชีพตัวแทนประกันเนี่ยมันไม่ใช่ใครๆก็เขาอยากจะทำกันนะทุกท่านมันไม่ใช่อาชีพในฝันถูกต้องไหมแต่ว่าทุกความฝันเนี่ยทุกท่านครับมันสำเร็จได้ด้วยนะฮะอาชีพตัวแทนประกัน วันนี้นะครับผมเนาะเราก็จะมาดูกันว่าเหตุผลหลักๆอะไรเลยที่นะฮะคนหันมาทำธุรกิจประกันกันนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนประกันกันทุกท่านอาจจะเคยเจอใช่ไหมครับนะคนชวนมาขายประกันแต่ก็เอ๊ะไม่ได้สนใจทุกท่านเนาะไม่ได้สนใจเพราะว่าต้องบอกนะหรือว่าต้องเรียนตามตรงว่าอาชีพตัวแทนประกันเนี่ยมันไม่ใช่ใครๆก็เขาอยากจะทำกันนะทุกท่านมันไม่ใช่อาชีพในฝันถูกต้องไหมแต่ว่าทุกความฝันเนี่ยทุกท่านครับมันสำเร็จได้ด้วยนะฮะอาชีพตัวแทนประกันนะอ้าวมาดูกันว่านะเบื้องต้นเนี่ยทำไมนะผมเนาะคนถึงเข้ามาในธุรกิจประกันกันทุกท่านครับเขาจะมีอยู่2วิเนาะทฤษฎี2วิเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรเกือบทุกธุรกิจเลยเนาะหนึ่งก็คืออะไรครับวิสัยทัศน์เนาะนะผมเนาะเราจะทำอะไรนะทำธุรกิจอะไรเราเห็นปัญหาและเราเห็นโอกาสและเราก็กระโดดลงไปเราเป็นคนมีวิสัยทัศน์ถูกต้องไหมทุกท่านครับผมเนาะอันนี้ก็จะนะครับผมเนาะน้อยคนที่จะเห็นวิสัยทัศน์ตรงนี้นะแล้วก็เข้ามาในธุรกิจประกันทุกท่านครับผมเนาะแต่ก็มีไหมมีนะทุกท่านครับเพราะว่ารู้ว่านะผมเนาะธุรกิจประกันหรืออาชีพตัวแทนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เอาเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายนะผมเนาะมาขายเงินสดลดราคานะครับผมเนาะมาขายความคุ้มครองชวนคนออมเงินชวนคนสร้างหลักความมั่นคงทุกท่านครับผมนะอันเนี้ยมันจะเป็นวิสัยทัศน์เนาะของคนที่เห็นโอกาสแล้วก็นะเห็นเขาเรียกเห็นมีวิสัยทัศน์เห็นโอกาสแล้วก็กระโดดเข้ามาที่ธุรกิจประกันแต่นะครับผมเนาะร้อยละประมาณ80เลยทุกท่านครับผมเนาะเจอวิที่2คือวิกฤตนะหลายๆคนครับเงินนะผมรายได้ไม่ชนเดือนนะทุกท่านครับ ใช้อะไรนะรายได้ออกมาใช่ไหมเงินเดือนใช่ไหมทุกท่านมันใช้แค่ได้เดือนเดียวเนาะเงินเดือนเสร็จปุ๊บนะจ่ายค่าบ้านค่ารถนะเหลือแค่ไม่กี่บาทเอาไว้ใช้ทุกท่านเริ่มเจอวิกฤตแล้วนะครับผมเลยต้องหาอะไรฮะอาชีพเสริมเนาะแรกๆเนี่ยก็มาทำเป็นอาชีพเสริมกันนะทุกท่านแต่หลังๆปุ๊บนะผมทำมันจริงจังนะก็กลายเป็นอาชีพหลักได้ในอย่างของอาร์ตเองเนี่ยอาร์ตก็จะเป็นนะผมเนาะเจอวิกฤตเนาะอาร์ตก็เป็นพนักงานประจำเหมือนทุกท่านนะตอนนี้ใครเป็นพนักงานประจำอยู่บ้างครับทุกท่านเนาะหลายๆคนก็ทำงานประจำเราเริ่มด้วยอาชีพพนักงานประจำทุกท่านครับแต่ว่านะเมื่อเจอวิกฤตเสร็จปุ๊บเราก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นสุดท้ายเหลือแต่นี่นะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่เหลือแต่นี่ใช่ครับอาร์ตก็เหมือนกันอาร์ตเป็นพนักงานประจำครับเงินเดือน2คนกับภรรยาเนี่ยประมาณเดือนละ 70,000 เลยทุกท่านรวมกันนะรวมกันไม่ใช่คนละ 70,000 นะรวมกันเนี่ยคือ 70,000 คนละ 30,000 กว่าบาทนะตอนนั้นทุกท่านก็ย้อนกลับไปประมาณ6ปีแล้วนะอาร์ตมาเป็นตัวแทนประกันแบบ full time นะมา6ปีแล้วทุกท่านอยู่รอดมาได้ด้วยนะเราก็ยังมาแอบนั่งคิดกันเลยอยู่ท่านเมื่อกี้นี้ขับรถไปซื้อกาแฟกันก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราอยู่ในธุรกิจนี้มาได้เนาะ6ปีเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะทำอาชีพตัวแทนเนี่ยหรือว่าทำธุรกิจประกันเนี่ยแล้วมันจะอยู่รอดได้ดูนะครับไม่เคยคิดแต่ณวันนี้เฮ้ยเราผ่านมา6ปีแล้วเราอยู่รอดได้เนาะนะแต่ว่าก็ตอนนั้นก็เจอวิกฤตย้อนกลับไปเมื่อ6ปีก่อนก็คือเป็นพนักงานประจำเริ่มเจอวิกฤตก็คือหนี้ทุกท่านครับเนาะเราทำงานเยอะมาก เราทำงานหนักมากทุกนะครับแต่เงินเดือนเราก็เท่าเดิมเราก็มีนะวันนั้นนะอัดปิ้งแว็บเข้ามาว่าเอ๊ะชีวิตเราเนี่ยมันจะอยู่ได้เท่านี้จริงๆเหรอวะทุกท่านเคยคิดไหม วันนี้ทำงานหนักไหม ทำงานหนักมากนะบางคนจะเป็น manager นะเป็นผู้จัดการนะทุกท่านนะดูแลยอดขายบริษัท10ล้าน20ล้านนะพี่ๆที่เป็นเซลล์เนาะขายรถขายอะไรพวกนี้ทุกท่านครับผมเนาะเป็น AE ใช่ไหมหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวทุกท่านครับผมนั้นเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะเห็นภาพว่าเฮ้ยศักยภาพเราสามารถที่จะหารายได้เป็นเดือนละเป็นแสนเป็นล้านได้เนาะแต่ว่าพนักงานประจำล่ะทุกท่านก็คิดเหมือนกันแหละว่าเฮ้ยฉันมีความสามารถนะฉันก็สามารถที่จะมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้แต่ด้วยกรอบทุกท่านครับกรอบนะที่เราถูกเขาปลูกฝังมาก็คือต้องหางานทำดีๆใช่ไหมทุกท่านครับผมเนาะหางานทำดีๆเราก็หางานทำดีนะแต่โอกาสรวยมีไหมน้อยมากนะต้องแบบมัธยัสถ์สุดๆทุกท่านถ้าอยากรวยนะใครเคยอ่านหนังสือเรื่อง ESBI มั่งเนาะ E คือ employee ใช่ไหม employee S คืออะไรครับผมเนาะ self employed สองฝั่งนี้ดีไหมดีเนาะแต่ว่ามีโอกาสรวยไหมครับทุกท่านครับน้อยมากเราต้องกระโดดมาเป็น business owner หรือไม่ก็ต้องไปเป็น investor ถูกต้องไหมทุกท่านครับเนาะธุรกิจประกันทุกท่านครับเวลาทุกท่านเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วมันคือ business owner ทุกท่านคือทำธุรกิจแล้วนะผมเนาะมันไม่ใช่ self employed ด้วยนะ self employed คือเราต้องสร้างระบบขึ้นมาทุกท่านครับเราเริ่มจากศูนย์และสร้างระบบทำให้มันมีระบบจ้างฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นเข้ามาทุกท่านทำงานให้เป็นระบบมาวางระบบแล้ววันหนึ่งมันถึงจะเป็น business owner มันถึงจะเป็น business เป็นธุรกิจนะแต่ว่าเวลาที่เรามาเป็นตัวแทนทุกท่านครับเรามาเป็น business owner เรามาเป็น partner กับบริษัทประกันเลยนะทุกท่านแยกให้ออกเนาะนะทุกท่านนะทุกท่านแยกให้ออกว่าวันนี้เราชวนทุกท่านมาทำอะไรนะมาเป็นตัวแทนประกันนะผมมาเป็นอะไรครับผมเนาะ business owner มาเป็น partner กับบริษัท FWD นะอาจใช้คำว่าเป็น partner เพราะอะไรครับ FWD ได้เตรียมระบบเตรียมแอปพลิเคชันนะเตรียมระบบการอบรมทุกท่านเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพนักงานทวงหนี้พนักงานอะไรออกกรมธรรม์เตรียมไว้ให้เราหมดแล้วทุกท่านเราแค่มาอะไรครับผมเนาะมาใช้แล้วมาเป็น partner นะสร้างยอดขายให้เขาแล้วระบบเราก็ใช้ของระบบของ FWD นะจะสังเกตว่าเราเป็น partner นะเรามาชวนทุกท่านทำธุรกิจแล้วนะวันนั้นทุกท่านครับที่อาร์ตออกมาเนาะอาร์ตก็มาทำเป็นธุรกิจประกันเลยและอาร์ตก็ทำเต็มตัวเลยทุกท่านครับผมเราไม่รู้หรอกนะวันนั้นอะ ว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตจะรอดหรือไม่รอดเนาะอาร์ตตอบไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยทุกท่านครับว่าเราจะรอดไหมถ้าไม่รอดก็ต้องกลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมแต่เมื่อเข้ามาแล้วเฮ้ยธุรกิจนี้นะทุกท่านครับ มันรอดนะแล้วก็เนี่ยรอดมา6ปีแล้วทุกท่านครับรายได้เฉลี่ยก็ อยู่ได้ทุกท่านครับเนาะมากกว่าเงินเดือนที่เราทำกับ2คนนะตอนนั้นอีกนะแล้วก็มีเวลานะมีเวลาอยู่ครอบครัวมีเวลาอยู่คุณพ่อคุณแม่อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไปเที่ยวมีอิสระนะทุกท่านมีอิสระในเรื่องของการใช้ชีวิตมากๆนะรายได้ก็โอเค อิสระก็ในการใช้ชีวิตก็อิสระมากๆทุกท่านครับเนี่ยมันก็เป็นนะครับวิกฤตที่เราเห็นตอนนั้นแล้วเราก็กระโดดเข้ามาในธุรกิจประกันนะทุกท่านครับก็ลองทุกท่านลองดูครับว่าวันนี้นะทุกท่านอาจจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ก็ได้นะหรือว่าเจอวิกฤตก่อนแล้วค่อยเขากระโดดเข้ามาในธุรกิจประกันก็ได้นะอย่าเหมือนพวกเราที่ทุกท่านครับ ตอนนั้นเรามีวิกฤตเริ่มชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วทุกท่านครับเนาะไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วนะรายได้หดหายทุกท่านครับทำงานแทบตายทุกท่านนะทำงานแทบตายเลยนะครับท่านแล้วก็เจอ toxic ในองค์กรอย่างเงี้ยทุกท่านมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะในตอนที่เป็นพนักงานประจำนะแต่ตอนนี้อยู่ในธุรกิจประกันไม่มีแล้วนะคือสบายใจทุกท่านครับทำงานได้อิสระนะแล้วก็องค์กรก็ดีนะบริษัทก็ดีทุกอย่างมันสมเหตุสมผลทุกอย่างมันเขาเรียกว่าอะไรนะธรรมะจัดสรรสุดๆทุกท่านครับผมเนาะถ้าทุกท่านเนี่ยคิดว่าตัวเองเฮ้ยน่าจะ เป็นคนดีนะน่าจะต้องอยู่ในองค์กรที่ดี อาชีพประกันนะครับผมธุรกิจประกันมันเป็นแบบนั้นคือทุกท่านจะแวดล้อมไปด้วยคนดีๆเนาะอาร์ตกล้าการันตีตรงนี้เพราะเราอยู่ในธุรกิจประกันมานะครับจะไม่เคยเจอคนที่แบบไม่ค่อยไม่ดีเลยทุกท่านเพราะไม่ได้เพราะว่าอาชีพตัวแทนประกันเราต้องดูแลคนเนาะถ้าเป็นคนที่ขี้โกหกเป็นคนที่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ตรงไปตรงมาทุกท่านเป็นอาชีพตัวแทนไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับเงินแล้วก็เกี่ยวกับความศรัทธาของลูกค้าและเกี่ยวกับความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วลูกค้าดูรู้ว่าใครจริงใจไม่จริงใจลูกค้ารู้ว่าคนนี้ดีหรือไม่ดีทุกท่านครับถ้าคนไม่ดีนะผมนะเป็นตัวแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะทุกท่านครับแต่ว่าถ้าใครคิดว่าเฮ้ยตัวเองก็โอเคนะเป็นคนดีนะทุกท่านครับธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจของคนดีจริงๆครับทุกท่านแล้วลูกค้าดีๆก็จะมาอยู่ทุกท่านแล้วก็จะเจอ partner จะเจอตัวแทนจะเจอพี่ๆน้องๆที่เป็นนะทีมงานเนี่ยก็จะดีๆไปด้วยสังคมมันก็ดีทุกท่านครับอาร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะอินกับธุรกิจนี้มากๆแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะออกไปทำธุรกิจอื่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับเนาะลองดูเนาะอาชีพตัวแทนประกันนะอย่ารอให้เจอวิกฤตแล้วค่อยกระโดดเข้ามาเหมือนนั้นนะอยากให้ทุกท่านนะมีวิสัยทัศน์นะทุกท่านว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันดีค่าคอมมิชชั่นมันดีเนาะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยอาร์ตก็จะเล่าเรื่องของ ความเขาเรียกอะไรความดีงามของธุรกิจนี้นะแต่ว่ามันก็จะพูดถึงในความที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันนะทุกท่านนะเรื่องของความยากอะไรเงี้ยทุกท่านความยากขายไม่ได้เลยต้องทำยังไงเนี่ยซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เนาะธุรกิจนะทุกท่านมันเกิดอะไรได้หลากหลายมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ารอดูในคลิปถัดไปนะทุกท่านครับผมเนาะคลิปนี้นะทุกท่านก็ลองดูว่าอยากจะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และกระโดดเข้ามาในธุรกิจนี้หรือว่าจะรอให้เกิดวิกฤตก่อนแล้วค่อยหารายได้เพิ่มนะครับผมนะก็อยู่ที่ทุกท่านจะนะพิจารณานะผมพี่อาร์ตก็หรืออาร์ตเนี่ยก็จะมีหน้าที่ให้แนวคิดให้ความรู้แล้วก็ถ้าใครมาร่วมทีมงานกับเราเนี่ยเราก็พาเดินไปทีละ step สร้างรายได้ช่วยทุกท่านให้มีรายได้มั่นคง แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะไม่ทำนะขายผิดๆเนี่ยไม่ทำนะทุกท่านครับผมเนาะปกปิดประวัติเนี่ยไม่ทำทุกท่านจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วทุกท่านก็อยู่ในอาชีพได้อย่างมั่นคงนะครับผมเนาะสุดท้ายก็ฝากทีมของพวกเรานะผมนะ Power V FWD ทุกท่านครับผมทีมนี้เรามีระบบการเรียนรู้เรามีสังคมดีๆให้ทุกท่านได้เข้ามาอยู่เข้ามาจอยนะรับรองว่านะครับผมอยู่ที่นี่แล้วทุกท่านจะมีความสุขนะครับอาร์ตไม่รู้ว่าทุกท่านมีความฝันเป็นอะไรนะทุกท่านนะแต่ทุกความฝันของทุกท่านนะสำเร็จได้ที่ FWD Power V นะครับผม